ชารสโอสถไทย ชะพลูหรือชะพูนะคะ มักงอกงามในฤดูฝน และเป็นอาหารในฤดูฝนต้านหวัดเสริมภูมิค่ะ ในฤดูฝนมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากร้อนไปเย็น ทำให้เกิดความชื้นนะคะ เราหายใจเอาความชื้นเข้าไปมากๆ ก็ทำให้เกิดเจ็บป่วยได้เป็นไข้หวัดค่ะ ชะพลูมีรสเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจะช่วยมีสรรพคุณนี้ทำให้เสมหะงวดและแห้งเข้า เหมาะกับการกินเป็นอาหารเพื่อเสริมภูมิต้านทาน ป้องกันหวัด ทำให้ปอดมีสภาวะอุ่น ชุ่มชื้น เป็นภาวะปกติที่ปอดสามารถทำงานได้ดี ร่างกายก็มีภูมิต้านทานสูงค่ะ ชะพลูเป็นอาหารโดยนำใบชะพลูมาทำเป็นเมี่ยงคำค่ะ มาดูการทำเมี่ยงคำจากคุณอ้อมธัญญาภัทรเวชสยามรุ่น สิบสี่ กันค่ะ ในแพทย์แผนไทยนะคะ รสหอมร้อนจะเป็นรสที่ช่วยขับชื้นไล่ความชื้นเย็นออกไปจากร่างกายเราได้ดีค่ะ ในเมี่ยงคำมีหอมแดง มีขิงเป็นส่วนประกอบ ซึ่งมีรสหอมร้อนจะช่วยขับชื้นไล่เย็นที่อยู่ในปอดของเราได้ดีเลยค่ะหน้าฝนนี้อย่าลืมนำชะพลูมาประกอบอาหารกันนะคะ